สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย By ใหญ่ลำนารายณ์ในคลิปนี้ครับจะพาไปชมผลงานของจอมเตะจากบุรีรัมย์สิงห์ดำเกียรติหมู่เก้าไฟนี้เจอกับดาวรุ่งที่มีพื้นฐานมาจากวูซูซานฉวนนั่นก็คือเหอเปียวมาติดตามรับชมกันครับนักชกที่ได้ชื่อว่าเตะหนักที่สุดในไทยอีกคนครับจะสามารถเอาชนะนักชกเจ้าถิ่นได้หรือไม่ และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้นะครับศึก Superstar Fight ครั้งที่หกจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันสิบหก หรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ประเทศจีน นักชกไทยของเรานะครับนั่นก็คือสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้าครับหรือสิงห์ดำปืนรัตนานะครับเจอกับเหอเปียวนักชกจีนเจ้าบ้าน กติกาคิกบ็อกซิ่งพิกัด หกสิบห้า กิโลกรัมกำหนด สาม ยกครับ นี่ครับ นักชกจีน นักชกจีนนี่จะอยู่กางเกงแดงนะครับพื้นฐานมาจาก วูซูซานต้าครับหรือวูซูซานฉวนนะครับ เหอเปียวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรครับในขณะที่สิงห์ดำครับไฟนั้นนี่อายุพอสมควรแล้วนะครับ สามสิบสอง สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับ รูปร่างช่วงชกใกล้เคียงครับแหมคืนสักคืนขวาไปครับ กางเกงน้ำเงินนี่นักมวยไทยของเราครับขวาอีกทีครับโอ้เตะจังหงับเหลือเกินครับ เนื้อเนื้อเน้นๆ นักชกจีนนี่พื้นฐานมาจากวูซูซานฉวนครับวูซูซานท่านะครับ วูซูนี่ถ้ามีแข่งใน อย่างในเอเชียนเกมครับก็จะแบ่งเป็นสองประเภทครับ ก็จะเป็นถูลู่ครับยุทธลีลาก็เป็นไล่ลำนะครับ แล้วก็ประเภทประลองยุทธครับหรือประเภทต่อสู้นะครับก็จะเรียกกันว่าซานฉวนครับ ฝรั่งก็จะออกเสียงซานฉวนไม่ถนัดครับเรียกกันซานต้าครับ โดนซ้ายครับของสิงห์ดำ เตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ แต่ขวานี่หนักกว่าครับโอ้โหนี่ครับเตะฝังเลยครับพยายามจะต่อยหมัดครับ แต่พอเข้าเชือกนี่ทางด้านอาเปียวนี่พยายามจะรัวหมัดเป็นชุดครับจับในกระชากตี แต่ก็ต้องบอกครับว่าคิกบ็อกซิ่งบางที่บางรายการก็กติกาไม่เหมือนกันนะครับบางที่ก็อนุญาตให้ ให้ตีได้ครับให้จับตีได้ตีต่อเนื่องได้ครับโดนซ้ายอีกทีครับขวาอีกทีครับดึงหลบทัน ก็แล้วแต่ทางรายการทางโปรโมชั่นครับจะโอ้หมุนตัวจะ spinning back fist ครับ อาเปียว แล้วแต่ทางรายการทางโปรโมชั่นครับจะออกกฎกติกาขึ้นมาเองครับก็ไม่ไม่ตายตัวนะครับ กฎข้อนี้ไม่ตายตัวนะครับเดินเข้าหาครับอัดแข้งไปหนึ่งที เดินเข้าหาเดินโอ้ยจังหวะนี้ครับสุดครับสุดอ้าวสุดรีบลุกโอ้กรรมการใจดีไม่นับครับ แม่กรรมการที่ใจดีครับถีบ แม่โดนแม่โดนเต็มเต็มก้านคอเลยครับแม่แต่ร่างกายของอาเปียวนี่ก็ดีจริงๆครับ โดนปุ๊บแกรีบดีดตัวขึ้นมาเลยครับกรรมการใจดีไม่นับครับ หวดอีกทีครับนี่ครับหวดอีกทีครับขวานี่ไม่ต่ำกว่า ห้าหกดอกแล้วครับพยายามจะหันข้างทีแบบบูซูนะครับ ต่อยหมัดนะเป็นชุดนึงครับแต่ต่อยไม่เข้าครับอันนี้ครับโดนสิงห์ดำครับ ทั้งแข้งขวาหมัดขวาครับอามีเตะหลุนกันครับสิงห์ดำ พยายามเดินกดดันไปเรื่อยครับนักชกไทย อยากเข้ามาหาครับ ตัดอุ้ยจังหวะนี้ครับแหม ต้องเข้าดีๆครับเข้า ผิดตาม้าตาเรือนี่เป็นเรื่องเหมือนกันครับ ยกที่สองแล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับขวาไปครับ นักชกจีนเวลาสวนนี่สวนเป็นชุดเหมือนกันนะครับแต่ส่วนมากอัตราความแม่นยำจะต่ำครับ ไม่ค่อยเข้าเป้า โยกเข้าหาครับสิงห์ดำ สมัยต่อยอยู่ที่เมืองไทยสดๆหนุ่มๆนี่แถวหน้าเลยนะครับสิงห์ดำนี่แถวหน้าครับเหมือนดึงมาเสียบ แถวหน้าของเมืองไทยครับ เก่งๆนี่เจอมาหมดแล้วครับอนุวัฒน์นี่ก็เจอมาแล้วอู้นี่ครับเตะตาดอกฝังยิงครับ เตะฝังแน่นเลยครับ เดิมทีนี่ตอนเป็น นักชกประมาณร้อยปอนด์ครับเป็นแอดร้อยปอนด์นี่แกมวยเข่านะครับสิงห์ดำ เข่าล้วนๆเลยนะครับ แต่พอต่อยมากขึ้นอาวุธก็เริ่มหลากหลายขึ้นครับมีการพัฒนาครับแล้วก็พัฒนาจนกระทั่งเป็นนี่ครับนักชกที่เตะหนักอีกคนอุ้ยจังหวะดอกนี้ครับเตะงัดเข้าไปครับ ต้องบอกว่าเตะหนักอีกคนนึงเลยครับโดยเฉพาะแข้งขวาครับเตะได้น้ำได้เนื้อครับเตะเจ็บอะครับ ถ้าใครเป็นแฟนๆช่องเรานี่เห็นหลายๆไฟครับสิงห์ดำนี่เตะจนแขนห้อยครับ ทำให้เรานึกถึงนักชกอีกรายครับนั่นคือ สามกอครับ สามกอเกียรติมนเทพนะครับ สามกอนี่ก็คนบุรีรัมย์เหมือนกับสิงห์ดำเลยครับ สามกอนี่เด็กๆแกก็มวยเข่านะครับโย่งโย่งมวยมวยเข่าครับ ต่อยไปต่อยมาพัฒนาครับเป็นมวยเตะหนักอีกรายครับแพทเทิร์นหรือว่า เรียกว่าเส้นทางชีวิตคล้ายๆกันเลยครับระหว่าง สามกอกับสิงห์ดำนะครับ ขยับโยกเข้าหาครับสิงห์ดำจะออกออกแข้งนี่ก็ดึงหลบทันครับ ยกที่สามยกสุดท้ายครับแหมทักทายด้วยแข้งขวาก็เลยครับ พยายามจะเดินเข้าหาครับอาเปียว สองยกนี้โดนเตะจนอิ่มแล้วนะครับยกที่สามก็ต้องเดินเข้าหาครับ ก็หวังพึ่งพา ตำราหน้าสุดท้ายครับหมัดเนี่ยครับโอ้ยก่อนจะต่อยโดนแข้งไปก่อนเลยครับ น่ะพออยู่วงในก็ทำอะไรได้ไม่ถนัดครับโอ้โหนี่ครับ กล้องมัวเลยครับ นี่ครับขวาอีกทีครับ จับในลากมา น่าจะเป็นกติกามวยไทย แบบเต็มรูปแบบนี่ตีได้ต่อเนื่องนี่สงสัยอาเปียวนี่จะ ไม่ได้อิ่มแข้งเดียวครับอาจจะอิ่มเข่าด้วยครับ พยายามจะต่อยหมัดครับอาเปียวครับโอ้ยโดนโดนแข้งไปทีครับอาเปียวนี่เคยเดินทางมาต่อยที่เมืองไทยเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต่อยกับมวยระดับเกรดกลางๆครับแพ้บ้างชนะบ้างครับเราโดนแข้งอีกทีครับกระชากเสียบเข่าเสียบเข่าอีกทีครับ โอ้สิงห์ดำนี่ยิ้มมั่นใจเลยครับ วันนี้ก็ยังมีรายการชกบ้างนะครับสิงห์ดำ อย่างล่าสุดนี้ก็ไปเป็นครูมวยที่เมืองจีนครับแล้วก็ขึ้นชกด้วย พยายามจะสาวหมัดครับทางด้านของอาเปียวครับต่อยหนึ่งสองครับอีกแข้ง เทคนิคอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของนักชกจีนก็คือการออกอาวุธเป็นชุดนี่ครับอู้แต่ไทยนี่ ออกเน้นๆครับออกออกออกเอาให้โดนครับเอาให้โดนครับ พอโดนนี่มันรู้เรื่องครับนะครับเสียบ เกี่ยวมานะครับนี่ ยิงหมัดไปที่อุ้ยนี่ครับขวาเน้นๆขวาเนื้อๆครับขวาไม่เจือน้ำ กรรมการแยกครับ นี่ครับอีกทีครับขวาอีกทีครับอีกทีครับ โอ้เตะนี่แต่ละดอกเต็มเต็มคาราเบลครับ มีคายฟันยางนะครับโอ้โห แม่โดนหนักๆโดนมากๆนี่บางทีมันหายใจไม่ทันครับ และเกมนี่สามยกนี่มันออกอาวุธกันตลอดครับ จับนายเกียว เหลืออีกแค่ไม่กี่วินาทีครับนี่ครับขวาอีกทีครับ ยังมีขวาได้เรื่อยๆครับ ออกได้ตลอด พยายามจะออกหมัดชุดครับโดนเข่าครับโดนอีกทีครับโอ้โหนี่ครับดึกอีกทีครับโอ้ เสียบซะให้รู้จักเลยครับ อ่า ว่าไงครับอาเปียว นาทีสุดท้ายแล้วครับ วินาที เขาดาวเลยครับตอนนี้ รอ กรรมการ ให้คะแนนกันนะครับ ดูว่ากรรมการจะชูมือให้ใครชนะครับแต่เท่าที่เราดูมาครับ นี่ครับ เต็มๆเน้นๆแทบจะทุกดอกครับ มีท้าทายครับว่าให้อาเปียวนี่ออกมาอีกครับ ออกมาแค่นี้นี่มันแหมมันแค่คันๆ เรียบร้อยครับนักชกไทยของเราครับสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้าครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนทางด้านของเหอเปียวนักชกจีนเจ้าบ้านไปแบบขาดลอยนะครับนี่ครับ ชกแบบ มั่นใจเลยครับ ขวานี่เน้นๆครับเตะสิบดอกนี่เข้าประมาณเก้าดอกครึ่งครับ แทบจะไม่ไม่พลาดเลยนะครับ รับถ้วยรางวัลไปครับ รับชมจบไปที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับกับมวยคู่นี้แสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามานะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อเราได้รับชมกันด้วยนะครับทางช่องเรายังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ